I'm sorry, Miss Jackson.
มีอยู่มีอยู่ ระวังตัวนะน้อง ระวังนะน้องมันไปไหนแล้ววะ มองไม่เห็น ปืนโคตรนิ่ง ยิงไม่โดนเหี้ยอะไรเลย ข้างบนมีตัวสองตัว บนมีบอกว่า ชุบหน่อยนะ
ไม่ยังไม่มีเหรียญ บอกอ้วนรีบไปไหนเดี๋ยวนี้
ชุบหน่อยนะ
ไม่
เฮ้เรียบร้อย โทษทีน้อง พี่เห็นเล็งมาตั้งแต่ไกลๆแล้ว
เอเชียมีตัวปะ
มีรถเหรอ ข้างบนข้างบน มันน่าจะเห็นแสง airdrop โอ้ยกระสุนลูกซองมี6นัดว่ะ ไงดีวะ
มันเหมือนจะลงคาตัว
มันไปแล้วเหรอ
ยังอยู่ตรงไอ้กลมๆเนี่ย ใครเปิดวะ
เปิดอะไร
เปิดโดนอ่ะ
มันน่ะดิ มันเปิดโดนมันเปิดโดน
เมื่อกี้มันวิ่งอ้อมไอ้กลมๆเนี่ย
มันน่าจะเปิดโดนมาแหละ
มันก็ลงคาโตไปละ
น่าจะลงไปแล้วมั้ง ลองไปดูสิ ถ้าไม่โดนดักยิงนะ ลงไปแล้วหรือเปล่าไม่เห็นเลย เว้ยอยู่ข้างล่างมีคาตูมี
เนี่ยตัวนั้นแหละ
ยิงกันอยู่ อ้าวล้มหนึ่ง อ้าวตายหนึ่ง
นอนวิ่งไปตู้ชุบละ
มีบ้านแนว บ้านแนวมี
ไปตู้ชุบหนึ่ง
เดี๋ยวเล่นบ้านแนวให้ สวยซ้ำได้ไหม สวย
บ้านเอลอยู่ไหนวะ
บ้านแนวอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันไปอย่าง
เอานู่นเหรอ
เอานี่แหละ ไปแล้วว่ะ
อันนึงล้มน่าจะชุบเพื่อนได้
เฮ้ยนี่บ้านไม้ข้างหน้าบ้านไม้ข้างหน้า บ้านไม้ข้างหน้า
ไม้หน้าไหนวะเกิดขึ้น
ไม้หน้าเนี่ย
เขึ้น
เรียบร้อยครับ
ระวังเพื่อนมานะ
มันล้มอยู่
เขาเก็บของก่อน
เก็บเลยเก็บเลย
บักอันนี้มันจะดีดหนี
เพื่อนมันไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ อาเปียวเปียว ตายตายตาย
โอ้ยอ้วน
ล้มล้ม ขอโทษขอโทษ
ขึ้นวงเหลืองแล้วเมีย
I am so sorry น่าจะเข้ามาบวกกันในวงนี่แหละเดือดๆเลยท้ายวง
วง
เสียงรถ
มา เก็บ airdrop ให้
มันลงด้านหลังเราดิ
หลังไหนวะ มันอยู่ airdrop นี่
ใช่เหรอ ตีนขึ้นแล้วว่าน
โคตรเจ็บอ้วนเอามันดิ
จ่อให้แล้ว สวย
airdrop ไฟ
เพื่อนมัน
อยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้ข้างบ้าน
มาเก็บของนะของโคตรดี
ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันไม่ตามหรอก เสี่ยงเกิน
แต่มันอยู่ข้างหลังนี่อุ้ยนู่นนู่นนู่นมันขึ้นไปชุบ อุ้ยกระสุนสาย
ปล่อยไปก่อนก็ได้มันลงมาค่อยเอาค่อยดู ไม่อยากตามไงมันเสี่ยงเกิน
นี่ไงใกล้ไอ้เหี้ยอ้วนช่วยหน่อย
คอยมา
บังอาจ
โอ้ยโดนชนไอ้เหี้ยโอ้ยโดนชน มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วข้างหน้าเลย ขี่รถหนีได้ปะ
ไม่เห็นหรอมันอยู่ไหนวะ
มันขึ้นรถไปแล้วมันขึ้นรถมันขึ้นรถ
มีตี้อื่นมาวะ
มันจะเหยียบเขาอะดิเฮ้ยมันจะเหยียบมันเข้าไปละ หลบหลบหลบเล่นเล่นให้มันอันนี้ไม่ได้อ่ะ สวย
อยู่ไหนวะตายไหม
โอ้ยเสียดาย มันลงรถแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
ระวังระวัง ปั๊มยาก่อนเข้าไปละตัวหนึ่ง
แป๊บนึงเผื่อมันขึ้นข้างบนเนี่ยตายเนี่ย
มันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยปืนลั่น อยู่ไหนอะ
ข้างๆเลยมันจ่ออยู่หันไปหามันอย่าหันหนี
อ๋ออยู่ตรงนี้
เออเนี่ย
มึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้มึง
โอ้เชด
เขายี่ห้า
โอ้เชดโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะกำลังสิยิงปืนระเบิดใส่มันมันเสือกจ่อได้ แล้วไอ้ว่องคือบ่ขึ้นว่าสิแตกอะ